กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Piece Dream Pointer กับผม เอ็น ที Channel นะฮะวันนี้นะครับผมผมก็จะพาเพื่อนๆนะผมมาเล่นเกม One Piece เป็น อี พี ที่สามแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันละกันเนาะซึ่งวันนี้นะครับผมระบบเกมเนี่ยได้มีเป็นภาษาไทยมาแล้วครับผมแต่ไม่เชิงแบบว่าเป็นภาษาไทยล้วนนะครับแต่เป็นแบบว่าระบบ auto แปลแบบเป็นภาษาไทยนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเล่นเกมนี้ได้แบบโคตรง่ายและสะดวกสบายได้มากขึ้นมากๆเลยละกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเนี่ยผมไปสอนโหลดกันก่อนละกันนะผมว่าเกมนี้เนี่ยโหลดเล่นยังไงละกันนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนจีนแต่อย่างใดรวมถึงสมัครง่ายด้วยละกันนะครับไปรับชมกันเลยพอเพื่อนๆนะผมกดเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างของเรานะครับผมจะเจอกับแอปพลิเคชันแอป เอ็กซ์ เจ็ด Game นะครับก็ง่ายมากๆนะผมเราสามารถกด search ชื่อเกมไปได้เลยละกันนะผมก็คือ One Piece Dream Pointer ละกันนะครับผมรวมถึงแอปพลิเคชันนี้ผมก็จะมีเกมจากอนิเมะเยอะแยะมากมายด้วยนั่นเองนะครับและรวมถึงเกมที่เราพูดถึงนะตอนนี้เนี่ยก็จะมีคีย์ลับด้วยผมก็คือ หนึ่งสามแปดหนึ่งเก้า นั่นเองนะครับพอเรากดไปนะผมก็จะเจอกับเกม One Piece Dream Pointer เป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะครับผมมันก็จะมีบอกหมดเลยละกันนะครับว่าจะมีแจกโค้ดทั้งหมด สิบเจ็ด โค้ดรวมถึงก็จะมีบอกว่าเซิร์ฟใหม่เนี่ยจะเปิดเวลากี่โมงละกันนะครับผมและพอเราเข้ามาในเกมนะครับผมการที่สมัครนะครับผมก็ง่ายมากๆเลยละกันนะครับเพียงแค่ใช้อีเมลในการสมัครนะครับเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วนั่นเองนะจ๊ะ เห็นไหมครับผมการสมัครเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับผมก็สามารถนะครับผมไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมโดยกดที่ลิงก์ด้านล่างของเรานะฮะพอเรากดเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับก็ง่ายมากคือแอปไอคอนตรงนี้นะครับนี่ครับที่ผมวงไว้นะครับกดเข้าไปเลยพอกดเข้าไปนะครับผมเราจะเจอกับตรงนี้ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับอย่าไปสนใจครับเรากดมาตรงนี้ครับด้านล่างนะฮะและกดคำว่า translation นะครับซึ่งแอปนี้นะครับผมเราสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้แทบทุกเกมเลยละกันนะครับแต่เกมนี้เนี่ยเราจะมีความพิเศษคือมันจะแปลภาษาไทย auto ให้กับเรานะครับโดยเรากดตรงนี้ครับ นี่ฮะด้านบนตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกภาษาที่จะแปลแบบ auto ได้เลยละกันนะครับซึ่งผมเนี่ยเลือกเป็นภาษาไทยแล้วนะครับซึ่งมันจะมีผลอะไรบ้างใช่ไหมฮะจะมีผลในเรื่องของแปลอัตโนมัติเลยนะครับเห็นไหมฮะมันจะแปลเป็นภาษาไทยเราหมดเลยเห็นปะ มันจะทำให้เราเนี่ยเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็อ่าน skill อะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะเห็นไหมมันก็จะมีบอกหมดเลยนะครับว่ามันให้ทำ quest อะไรบ้างนะครับเห็นปะทำให้เรานะฮะไม่จำเป็นต้องมานั่งเดาหรือว่านั่งกดแปลแบบทีละตัวทีละสองตัวอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะแปลให้หมดเลยแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอการเป็นภาษาไทยตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบภาษาไทยล้วนขนาดนั้นนะฮะมันเป็นการแปลอัตโนมัตินะครับผมมันอาจจะแบบว่ามีบางอันที่แบบอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรืออาจจะแบบว่าผิดเพี้ยนไปบ้างหรืออาจจะแปลไม่ทั้งหมดไปบ้างแล้วกันนะครับแต่บอกเลยว่าเห็นปะมันจะช่วยให้กับเราเนี่ยเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นมากจริงๆแล้วกันเนาะรวมถึงในเรื่องของ skill ตัวละครนะครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่ามันแปลทำให้เราเนี่ย อ่านได้ง่ายขึ้นมากๆเลยละกันนะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือตัวของสโมเกอร์ละกันนะครับเห็นไหมมันก็จะแปลแบบเข้าใจง่ายมากๆเลยละกันนะครับอย่างเช่น มิสเตอร์ ทรี นะครับผม skill เห็นไหมมันก็จะแปลแบบเข้าใจง่ายมากๆเลยละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกเข้าออกในการแปลภาษาละกันนะครับรวมถึงวันนี้ผมมีโค้ดใหม่มาแจกอีกแล้วครับผมโอ้โหโค้ดใหม่มาถี่ๆเลยละกันนะครับซึ่งวิธีการกรอกโค้ดก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมกดเข้ามานะครับเห็นไหมมันก็จะเขียนเลยนะครับว่ากรุณาใส่โค้ดนะก็เหมือนเดิมครับกดเข้ามาตรงแอปพลิเคชันแอป เอ็กซ์ เจ็ด Game และกดคำว่า Give Code ได้เลยละกันนะครับกด One Click Claim ไปเลยนะนี่ครับผมก็จะเป็นโค้ดทั้งหมดของเกมนี้ให้กับเราแล้วนั่นเองนะฮะเราก็ขออนุญาตใส่โค้ดสักครู่ละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลสำหรับโค้ดนะครับผมเห็นไหมอันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับรวมถึงเนี่ยมันก็จะมีโค้ดที่ผมเคยกรอกไปแล้วด้วยนะครับซึ่งถ้าใครเพิ่งเล่นเนี่ยจะได้โค้ดเยอะกว่าผมแน่นอนนะครับเพราะว่าเนี่ยผมเล่นมาแล้วสักพักหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราพาไปสุ่มหาตัวละครใหม่กันดีกว่าทุกคนเออตอนนี้ก็เป็น rate ของเรรี่ด้วยนะครับผมแต่เรามีตั๋วไม่เยอะนะทุกคนนะเราก็อาจจะสุ่มได้แค่ไม่กี่ทีแล้วกันนะครับผมไปฮะสุ่มไปก่อนประเดิมไปเราขอเรรี่ครับผมไปจัดไว้ก่อนหนึ่งทีด้วยกันครับเราขออนุญาต skip ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานแน่นอนนะครับถ้าเราไม่กด skip ไปนะครับผมสำหรับในการสุ่มเนาะมาลุงหรือเปล่าขอลุงเลยได้ไหมเพื่อนถ้าลุงเลยนี่คือแบบดวงดีจริงนะทุกคนนะปึ๊บท้องครับผมโอเคแบบนี้คือไม่ได้ครับเราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับโอเคต่อไปเรามีตั๋วเหลือเยอะครับผมเราจะสุ่มให้ดูอีกสักทีหนึ่งแล้วกันไป skip ไปเลยครับไป skip ไปอีกหนึ่งรอบไวมากขออีกสักรอบแล้วกันเจ็บใจลุงหน่อยได้ไหมลุงหน่อยได้ไหมเพื่อนลุงหน่อยมาขอรุ้งก่อนหน่อยคือถ้าลุงแล้วเนี่ยผมจะได้ไปรีวิวในด่านแบบสบายใจหน่อยลุงไหมลุงไหมไม่ลุงครับผมข้ามไปเลยครับโอเคโอ้โหเดี๋ยวค่อยมาสุ่มก่อนแล้วกันนะฮะขออนุญาตเล่นก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วกันนะครับผมต้องขออนุญาตบอกก่อนเลยกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นการจัดตัวละครนะครับในทีมนะครับทั้งหมดสามตัวละครนะครับแบบตัวละครหลักนะและรวมถึงก็จะมีตัวละครรองอีกสามตัวละครนะครับเท่ากับว่าทีมหนึ่งเนี่ยสามารถใส่ตัวละครได้ทั้งหมดหกตัวละครเลยนั่นเองนะฮะและแต่ละตัวละครนะผมก็จะมีธาตุที่มันบอกไว้นะครับผมว่าแต่ละตัวจะเป็นธาตุไฟธาตุลมนะธาตุแสงธาตุน้ำธาตุมืดอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีบอกหมดเลยละกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาดูกันได้ละกันนะครับผมและแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีทักษะของแต่ละตัวไม่เหมือนกันด้วยนะครับบางตัวละครเป็นสายโจมตีบางตัวละครเป็นสายป้องกันบางตัวละครเนี่ยเป็นสายเพิ่มเอฟเฟกต์การ์ดด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ผมก็จะเป็นการโจมตีแบบการ์ดนั่นเองนะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเนาะพอเริ่มเกมมานะครับผมเห็นไหมฮะก็จะเป็นการสุ่มการ์ดแบบนี้เลยนะกันนะครับผมซึ่งแต่ละการ์ดเนี่ยก็จะมี skill ที่ไม่เหมือนกันด้วยนั่นเองนะครับและพอถ้าได้การ์ดซ้ำมาเนี่ยมันก็จะเลื่อนขั้นเป็นการ์ดที่แบบคุณสมบัติที่เก่งมากขึ้นนั่นเองนะฮะถ้าใครเคยเล่นเกมการ์ดเนี่ยจะเข้าใจอยู่นะครับผมแต่ถ้าใครไม่เคยเล่นเกมนี้ก็จะศึกษาได้ง่ายด้วยครับผมเพราะว่ามันจะมีภาษาไทยให้กับเราแล้วนั่นเองนะครับผมและตอนนี้เราสามารถอ่าน skill ได้แล้วเห็นไหมทุกคนโอ้โหสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะทุกคนนะเห็นไหมเรากดใช้ skill นี้ไปเลยครับ พอในการกดใช้ skill ผมเป็นการที่ลากเข้าหาตัวละครได้เลยนะครับ เห็นไหมแล้วกดใช้ได้เลยครับปึ๊บ เป็นการสุ่มการ์ดเห็นไหมครับผม การ์ด random มา ถ้า random เป็นการ์ดเดียวกันเนี่ย มันก็จะทำให้การ์ดของเราเนี่ยผมคุณสมบัติแรงมากขึ้น โอ้โห โจมตีไปต่อครับผม ฮึบ ฝับ โอ้โห แรงมากครับผม โอ้โห เขาไดเราของจริงว่ะ เขาไดเรานี่ดีกว่าตัวละครแชงคูดเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคผมประมาณนี้ แล้วยังไงต่อ เป็นการ random การ์ดต่อครับผม แล้วก็สับไป โอ้โห ใจเย็นเพื่อน เราสับไปก่อนครับผม เราล้าง buff ไปก่อนนะฮะ รวมถึงนะครับผมก็จะมีท่าไม้ตายด้วยนั่นเองนะผมของแต่ละตัวละครนะครับ นี่ครับเราสามารถกดดูได้ด้วยนะครับว่าใครเนี่ยสามารถใช้ท่าไม้ตายได้บ้างนะครับ แต่เรายังไม่ใช้ครับ เราเก็บไปก่อน เราโจมตีไปก่อนครับผม โอเคผมพอกินสับไปก่อนหนึ่งที แล้วก็สับไป แล้วก็เป็นการแจกการ์ดให้กับแชงคูดครับผมเพื่อเป็นการ random การ์ดมา แล้วเราก็เก็บไปก่อน สับไปครับ โป๊ะไปครับผมยังไม่ตายเหรอ ทักทีเถอะ โอ้โห การ์ดเป็นสีทองแล้วทุกคน โคตรโหด เดี๋ยวผมจะเก็บไปใช้ turn สองนะครับผมสำหรับการ์ดทองนะครับ ดูดิ โอ้โห เห็นปะครับ คือแบบการ์ดนี่คือแบบแรงมากๆเลยแล้วกันนะครับผมถ้ามาถึงขั้นสามได้นะ แต่ก่อนที่จะใช้การ์ดทอง เราขอใช้ ultimate ก่อนเลยละกันนะฮะ ไปครับผมมาดู cutscene ด้วยนะครับผมเกมนี้จะมี cutscene ของท่าไม้ตายนะครับผม เริ่มจากคอไดก่อนเลย เป็นการเรียกทรายมาระเบิดตุ้มตามตุ้มตามครับผม ตายเลยปะล่ะ บึ้ม ตายไหมอืม damage เบาจังวะ <laughs> ตามด้วยฮอกินครับผม ฮอกินจะเป็นการ buff เพื่อนนะทุกคนนะ เริ่มมาแจกการ์ดกันก่อนครับผมฮึบ คือมันจะมีข้าม cutscene ด้วยนะแต่ขออนุญาตไม่ข้ามแล้วกันอยากเห็น แล้วก็เป็นการสลับการ์ดนะครับผม อ๋อ สลับการ์ดให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็สับไปเลยครับ ฮึบ สับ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 โห เหมือนจะไม่ดีเท่าไหร่นะถ้าไม่ตายเราเนี่ย ไหนก็ไหนๆละ ใช้บาร์กี้ไปด้วยละกันนะครับผม มาโชว์ท่าไม้ตายทุกตัวละครเลยละกัน บึ้มไปก่อนหนึ่งทีครับผม บาร์กี้ โบะ เห็นไหมฮะ ก็จะมีคัตทรง cutscene คร่าวๆให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยรูฟี่ครับผม ไป เกียร์ เอ้ยยังไม่เกียร์เนี่ยต้องโกมานูโกมานูก่อนครับผม บัตรยังยืดก่อนนะฮะ บาซูก้า ฝ่ายตรงข้ามตบมาก่อนครับผม แต่ตบไม่แรงเท่าไหร่หรอก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราโหดมาก มาแจกการ์ดกันต่อไหม โอเคผมขออนุญาตแจกการ์ดให้เชงคูดก่อนนะกันนะครับผม เพื่อเชงคูดจะได้ใช้ท่าไม้ตายสักที มาสับไปเลยครับ ฮึบ สึบแรงครับผม เชงคูดแรงมาก เพราะว่าเวลสามแล้วไง แล้วก็มาแล้วครับผม ultimate ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับผม เชงคูดครับ แต่ท่าไม้ตายเชงคูดไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เลยวะ cutscene มันดูแบบแปลกๆนะทุกคนนะ มันดูไม่ค่อยสุดอะ แล้วก็มาแล้วผมซันจิครับผม ลูกเตะกระดูกเนื้อย่าง บุบไปครับผมยังไม่ตาย อึดจังวะ อึด อึดเหรอ อึดเหรอเนี่ยตัวนี้ตัวแรงของผมเลยครับผม ตัวแรงเลยนะฮะ อันนี้ตัวแรงสำหรับเจ้าจระเข้นะครับผม และฝ่ายตรงข้าม buff มากันก่อนนะฮะ ไม่มีอะไรหรอก แล้วก็โจมตีมาหนึ่งทีที่คอคอไดครับผม damage สี่ร้อยยี่สิบสองนะฮะ ไม่แรง พอจบเกมนะครับผมการต่อสู้นะฮะก็จะรับของด้วยนั่นเองนะฮะแต่เราไม่ถึงสามดาวเพราะว่ามันต้องชนะภายในหกรอบนะครับผมเห็นไหมอันนี้ก็จะดีมากเลยนะผมสำหรับภาษาไทยเนี่ยมันทำให้เรารู้นะผมว่าเราเนี่ยต้องเพิ่มอะไรแล้วก็ลดอะไรละกันนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับผมสำหรับในการตีด่านละกันนะฮะ ซึ่งระบบตัวละครนะครับผมมันก็จะเป็นในเรื่องของอันนี้ด้วยนะฮะในการอัปเกรดเลเวลนะครับผม แล้วก็จะมีในการที่เลื่อนขั้น limit ของเลเวลนะครับผมซึ่งการเลื่อนขั้นเนี่ยก็ต้องหาของมาอัพละกันเนาะโอเคครับรวมถึงนะฮะก็จะมีในการอัปเกรดเรื่องของ skill card ด้วยนะครับผมทำให้ skill card เนี่ยของเรานะฮะเก่งได้มากขึ้นละกันอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของระบบ rune ละกันนะครับซึ่งระบบ rune เนี่ยก็จะมีในการที่เพิ่ม status ในการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มความเร็วนะครับซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะฮะเกมนี้เราสามารถแปลอัตโนมัติได้แล้วนะครับซึ่งจะมีระบบภาษาไทยแล้วนั่นเองนะฮะทำให้เราเนี่ยเห็นปะไม่ต้องมานั่งแปลทีละตัวเลยนะครับผมเราสามารถกดดูแล้วมันก็จะแปลให้กับเราได้เลยละกันนะครับเห็นไหมคือแปลไว้หมดแล้วละกันเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นระบบตัวละครคร่าวๆแล้วกันนะครับรวมถึงนี่เลยครับผมกิจกรรมที่ผมรู้สึกว่าดีมากในการที่เพียงแค่ login นะครับผมแล้วก็ทำภารกิจนะครับรับไปเลยครับผมสำหรับตัวละคร S นะครับผมฟรีๆนะฮะซึ่งปกตินะฮะเราก็จะไม่รู้นะครับว่ามันให้ทำ quest อะไรแต่ตอนนี้ผมเป็นภาษาไทยแล้วมันแปลให้กับเราหมดแล้วนะครับเห็นไหมมันทำให้เราเนี่ยอ่านอะไรได้ง่ายขึ้นมากๆเลยละกันนะครับผมเอออันนี้ก็จะเป็นระบบที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นมากๆเลยละกันนะฮะไม่จำเป็นต้องมานั่งแปลบ่อยๆแล้วอะดูดิ โอ้โหคือดีมากๆครับผมอันนี้ก็สามารถลงมาเล่นกันได้ละกันนะผมสำหรับเกม One Piece Dream Pointer ละกันนะฮะซึ่งคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจมากๆเลยแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.